สวัสดีครับแฟนๆช่องลูกหนัง Inside อยู่กับผมเจด Inside เหมือนเดิมนะครับย้ำเราเจอกันทุกวันแบบนี้ สาม ช่วงเวลา Inside อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็เหมือนเดิมครับฝากไว้ด้วยไลน์แอดของเรา ไอ เอฟ เอ็ม เจ็ดเจ็ดเจ็ด ตามเสื้อที่ผมใส่อยู่นี้นะครับรับรองไม่ผิดหวังครับเอามาถึงค่ำคืนวันอังคารนะครับฟุตบอลอาจจะไม่เยอะมากเพราะว่ากำลังจะเข้าสู่โปรแกรมทีมชาติ Inside ช่วงแรกไปที่เวลาตีสองสี่สิบห้านะครับฟุตบอลลีกทูของอังกฤษจิลลิงแฮมอันดับ ยี่สิบ จะเปิดบ้านเจอกับครูอันดับ สิบแปดจิลลิงแฮม สามสิบแปด แต้มเกมล่าสุดบุกแพ้วอร์ซอ ศูนย์สอง นะครับคู่ข้างหน้าเป็นโอลิเวอร์ฮอว์กินจับคู่กับทอมนิโคลัสเจอกับครูครับ สี่สิบสอง แต้มเกมล่าสุดบุกแพ้นอร์ทแฮมป์ตัน ศูนย์หนึ่ง นะครับเบเกอร์ริชาร์ดสันกับคัลลัมไอลี่ครับเป็นคู่กองหน้าเกมแรกเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง ที่บ้านของครูนะครับคู่นี้ก่อนเกมจิลลิงแฮมเป็นต่อแน่นะครับผมดูแล้วจิลลิงแฮมเล่นในบ้านนะครับยังต้องการแต้มหนีตกชั้นส่วนครูฟอร์มแย่ช่วงหลังวัดใจจิลลิงแฮมครับยังไงในบ้านมีโอกาสสูงที่จะเบียดชนะเก็บสามแต้มเชียร์จิลลิงแฮมนะครับ มาตอนที่ Inside ช่วงที่สองครับยังอยู่ที่เวลาตีสองสี่สิบห้าลีกทูอังกฤษคาวเล่อันดับ ยี่สิบสอง จะเปิดบ้านเจอกับดอนคาสเตอร์อันดับ สิบสอง คาวเล่ สามสิบสอง แต้มเกมล่าสุดฟอร์มดีนะครับบุกชนะวิมเบิลดัน หนึ่งศูนย์ นะครับโดมินิกแบนฟอร์ดเล่นกับแอชลีย์แนทแซนนะครับเจอกับดอนคาสเตอร์ ห้าสิบ แต้มเกมล่าสุดบุกแพ้ซอฟอร์ดมา หนึ่งสาม ครับลุคโมลินิวส์จับคู่กับจอร์จมิลเลอร์นะครับเกมแรกดอนคาสเตอร์เปิดบ้านชนะมา สี่หนึ่ง คู่นี้ก่อนเกมใกล้เคียงสูสีเสมอไหนเสมอกันนะครับแต่ว่าฟอร์มดอนคาสเตอร์ช่วงหลังแย่นะครับหกนัดหลังสุดชนะเกมเดียวครับในขณะที่คาวเล่หนีตกชั้นชนะมาสองเกมติดผมว่าแรงฮึดมีนะครับเกมนี้เล่นในบ้านไม่แพ้เป็นอย่างน้อยไม่เสมอก็ชนะคู่นี้เชียร์คราวเล่นะครับ มาถึง Inside ช่วงที่สามครับไปที่เวลาตีสามตรงครับไปดูลีกวันของอังกฤษเป็นบิ๊กแมตช์ด้วยนะครับบาร์นสลีย์อันดับสี่จะเปิดบ้านเจอกับจ่าฝูงเชฟฟิลด์เวนส์เดย์บาร์ลี่หกสิบเก้าแต้มเกมล่าสุดบุกชนะวีคอมมา หนึ่งศูนย์ นะครับคู่กองหน้าเป็นเจมส์นอร์วูดเล่นกับแม็กวัตเตอร์เจอกับทีมนกเขาแมวเชฟฟิลด์เวนส์เดย์เจ็ดสิบแปดแต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอโบตัน หนึ่งหนึ่ง นะครับคู่กองหน้าเป็นจอร์จวินดาร์จับคู่กับลีเกรกอรี่ครับเกมแรกที่เจอกันเนี่ยเป็นบาร์นซี่ทำแสบนะครับบุกชนะ สองศูนย์ ครับแน่นอนก่อนเกมเขายกให้เชฟฟิลด์เวนส์เดย์บุกมาเป็นต่อเล็กน้อยนะครับเอาง่ายๆสถานการณ์เชฟฟิลด์เวนส์เดย์นำพลีมัธหนึ่งแต้มไม่แพ้มาเจ็ดเกมครับแต่ว่าบาร์นซี่ก็สุดยอดนะครับไม่แพ้มาสิบเอ็ดนัดหลังสุดเป็นการชนะถึงเก้าแต้มเก้านัดด้วยครับดังนั้นเกมแบบนี้เชฟฟิลด์เวนส์เดย์บุกมาต่อเชียร์บาร์นซี่เจ้าถิ่นเลยครับผมว่าเกมนี้ไม่แพ้เป็นอย่างน้อยไม่เสมอก็ชนะเชียร์บาร์นซี่นะครับ แล้วเหมือนเดิมครับสนุกมันเร้าใจแบบติดขอบสนามไปกับ ไลน์ แอท ไอ เอฟ เอ็ม เจ็ดเจ็ดเจ็ด ก็ฝากไว้ด้วยนะครับเราเป็นกลุ่ม ไลน์ แบบ วี ไอ พี แล้วก็เรามีไลฟ์สดทุกวันพฤหัสบดีเวลา สองทุ่มก็ฝากไว้ด้วยนะครับขอทุกคนโชคดีในคืนวันนี้ครับสวัสดีครับ